สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories ในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องอัปเดตหน้านะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ก็ตอนนี้มีประกาศออกมาในหน้าเพจ Official แล้วนะครับว่าตู้กาชาตัวไหนจะเข้ามานะ แล้วก็กิจกรรมอะไรจะเข้ามานะครับ ก็สำหรับตู้กาชาที่จะเข้ามานะครับ ตอนนี้เขาก็ประกาศออกมาในหน้าเพจ Official แล้วนะครับ ก็จะเป็นตู้ กิจกรรม Halloween นั่นเองนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว สี่ ดาวนะครับ ลูลูท Fluttering Bat in the Night นะครับ อ่า ก็จะเป็นค้างคาวราตรีนั่นเองนะ <laughs> ค้างคาวในยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ ตัว สี่ ดาววิเลตต้านะครับ Alluring Witch of the Night นะครับ ก็จะเป็นแม่มดในยามค่ำคืนนะครับ แล้วส่วนตู้ สาม ดาวเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องเป็น คิว แอล นะ แต่ตรงนี้เหมือนเขาจะเขียนมาผิดนะครับ อ่า เพราะดูจากในรูปเนี่ยเป็น คิว แอล แต่ว่าใน Official ประกาศออกมาเป็นมิลลี่ นะ แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องเป็น คิว แอล แหละนะครับ อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะครับ แล้วก็ตู้กาชาเนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ ก็น่าจะช่วงบ่ายสามโมงนะครับของบ้านเรา ตรงนี้เขาประกาศมาก็คือเที่ยงคืน พี เอส ที Time นะครับ อ่า แล้วก็จะอยู่ถึงวันที่ เก้า มกราคมนะครับ บ่ายสองห้าสิบเก้านะครับ ในเวลาบ้านเรานะ ส่วน กิจกรรมนะครับ อ่า ก็จะมีตัวใหม่เป็นตัวฟรีแจกมาด้วยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Pure Blood Party นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Pure Blood Party Candy and Ghost Terrorist นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมของ Halloween นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะต้องลุยกันหน่อยนึงนะครับ เพื่อจะเอาตัวฟรี สาม ดาวอย่างเจเรเมียนะครับ ในชุด แดคูล่าหรือเปล่า อย่างเท่เลย ดูเสยผมขึ้นไปนู่นเลยพี่ส้มเรา อ่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะว่าตัวพี่ส้มตัวใหม่นี้จะเก่งหรือเปล่านะครับ ก็เท่ากับว่า อีเวนต์นี้ก็จะมีตัวใหม่มา สี่ ตัวนะครับ มี คิว แอล นะครับ อ่า มีลูรุตนะครับ มีวิเลตต้า สามตัวนี้ต้องไปสุ่มเอานะ แล้วก็ตัวแจกฟรีเป็น คิว แอล นะ เอ้ย เป็นเจเรเมียนะครับ เจเรเมีย สาม ดาว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในเว็บวิกิของเกม Code Geass Lost Stories เลยละกันนะครับ ก็สำหรับตัวลูรุตสี่ดาวนะครับ ลูรุต Halloween นะ ไอ้เจ้าค้างคาวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบโหดมากเลยนะ คือเป็นตัวที่ต้องมีนะครับ ถามว่าทำไมต้องมี ดูการจัด rank ของเขานะครับ คือทุกอย่างอยู่ใน tier เอส เอส หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Challenge นะครับ การลง Arena อันนี้รู้สึกจะเป็น Expedition หรือเปล่า เราต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะใช่เป็น Expedition นะครับ แล้วก็ ตัวแบบตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดนะก็อยู่ใน rank เอส เอส นะครับ หรือว่าการ reset ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็อยู่ใน เอส เอส เช่นกันนะครับ ก็คือเป็น เอส เอส ทุก tier เอ้ย เป็น เอส เอส ทุกทุกแบบทุกการแบ่งเลยนะ อ่ะก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Queen นะครับ เป็นตัว Extermination นะครับ เป็นตัว damage นั่นแหละนะครับ อ่ะเป็น damage ที่มี skill ในการ ช่วย ช่วยทีมนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่ะแล้วก็พลังโจมตีในเรื่องการโจมตีระยะไกลเนี่ยแรงมากนะครับ คือที่ Awake เก้านี่อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงแรงมากๆ ใส่หุ่นยิงนี่แบบยิงไส้แตก นะนี่แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นไงนะครับ ที่มันอยู่ใน tier เอส เอส เนี่ย เป็นเพราะว่าตัวนี้นะครับ อ่ะก็ มันสามารถ buff นะครับ ตัวเองแล้วก็พันธมิตรอีกสามตัวนะครับ คือรวมแล้วเนี่ยเป็นสี่ตัวนะ คือสามารถแจก stealth ได้นะครับ ทุกๆ ยี่สิบเจ็ด วิ นะ มาแจก stealth เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ นอกจากนั้น skill ที่สองนะครับของตัวลูรุตฮาโลวีนนะครับ หรือว่าลูรุตค้างคาวเนี่ย ก็จะช่วยลดเวลาการวางตัวซ้ำนะครับ ของตัวเองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดเวลาการวางของตัวอื่นๆ ที่เป็นพันธมิตรเรานะครับ ก็คือทุกตัวนั่นแหละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เออ ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยลดเวลาการวางทำให้เราวางซ้ำได้นะ กรณีนี้นี่แบบ มันสามารถเอาไป combo กับตัวอื่นได้หรือเปล่านะ ช่วยกันลดเวลาวางซ้ำลงเรื่อยๆนะครับ น่าจะทำให้ทีมเราแบบมี speed การวางการ up cost ได้ดีขึ้นแบบลดเวลาของพี่ส้มอะไรแบบนี้เนอะ เออ มันน่าจะเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ ใส่ ตัวไอเนี่ย เซซิลเข้าไปนะ ใช่ป่ะ เซซิลว่ายน้ำนะ อันนั้นก็ลดเวลาได้นะครับ เฮ้ยจริงมันยังมีตัวอื่นอีกนะ ถ้า combo ดีๆเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่กี่ตัวแล้วก็วางนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันแจก stealth ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็เป็นตัว must have เลยแหละ อย่างที่บอกนะครับ มันอยู่ใน rank เอส เอส ทั้งหมดนะครับ ควรจะต้องมีนะ เรียกได้ว่ามีเพชรเท่าไหร่ก็สุ่มไป เอาให้ได้นะครับ การันตีอยู่ที่ สองร้อย ก็ประมาณ หกหมื่น เพชรนะครับ จัดไป ตัวต่อไปนะครับก็คือวิเลตต้าแม่มดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสาย Queen เหมือนกันนะครับ เป็นตัวสาย Extermination เช่นกันนะ โอ้ แต่ตัวนี้ค่ายิงเนี่ย เยอะกว่าลูรุตค้างคาวอีกนะ ถือว่ายิงดุมากนะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมาแบ่ง rate ในตู้เดียวกันกับลูรุตค้างคาวนั่นเองนะ Bat Dancing นะครับ อ่ะ ตัวนี้จริงๆผมผมว่า skill มันก็ใช้ได้นะ แม้ว่าการจัด rank เขาจะอยู่ในแค่ ซี บี เอ อะไรแบบนี้เองนะครับ ก็คือไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย อ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับ Witch Protection นะ พอลงมาตัวนี้รู้สึกว่าจะเพิ่ม อ่ะเป้าหมายในการยิงธรรมดานะครับหนึ่งตัวเนาะ ส่วนเรื่องเวลานี่รู้สึกจะสิบห้าวิตรงนี้วิกิมันเหมือนจะแปลผิดนะครับเห็นปะมันเขียนว่า increase สิบห้า หนึ่ง second ซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าใช่ถ้าเราแปลแบบดูแบบ original มันคือเพิ่มสิบห้าวิตรงนี้คือคำว่าสิบห้าวินาที นะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งเป้าหมาย สิบห้าวินะครับเออ มันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ อ่ะแต่ว่าพอพอจะอ่านได้คร่าวๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะสามารถสร้างชิลขึ้นมาจาก เอช พี ของตัวเองได้นะ อ่ะก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ เพราะว่าส่วนมากหลังๆเนี่ยชิลแค่นี้โดนโพะเดี๋ยวก็แตกนะครับถ้าลงด่านพวก extra โหดๆนะแล้วก็ skill ที่สองนะครับ อ่ะตัวนี้สามารถเพิ่มเลือดนะครับทุกสิบวิเพิ่มเลือดอ่า ตัวที่อยู่ในตี้ของเรานะครับที่อยู่ในระยะ อ่าได้สี่ตัวด้วยนะครับ เป็นตัวยิงที่เพิ่มฮิวที่เพิ่มเลือดได้แล้วก็สร้าง barrier ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็คือใช้ได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่ามาเป็นตัวหลักอะไรมากมายนะครับ ส่วนตัว คิว แอล นะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นตัวสาย protection นะครับก็จะเป็นตัวแทงสามดาวเนาะ ตัวนี้นะครับ <laughs> คิว แอล ปกติมันเป็นตัวยิงเครื่องบินใช่ไหมสองดาวที่เราใช้ใช้กันนะครับตัวนี้สามดาวก็จะกลายเป็นแทงหน้าตาเฉยเลย นะก็สำหรับ skill จะมีสองอย่างก็คือ Medium เอช พี Substance Recovery แล้วก็ เอช พี Recovery นะครับก็คือถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยกว่าห้าสิบตัวนี้จะทำการฟื้นเลือด ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รู้สึกว่ามันจะฟื้นได้แค่ครั้งเดียวนะ หลังจากการวางนะครับแล้วก็ skill เอช พี Recovery เนี่ยก็ถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะหรือว่าน้อยกว่านั่นแหละเออ <laughs> แล้วก็จะเด้งเลือดได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ได้ครั้งเดียวเหมือนกัน เป็นตัวแทงที่เหมือนว่า ลงมาแล้วพอจะตายเนี่ยเด้งเลือดได้ นิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนั้น ซึ่งดูแล้วน่าจะคาดหวังได้แค่กิวไอตอน skill level ยี่สิบห้า คือหืมแต่พูดถึงถ้าลง extra เนี่ยถ้าเกิดเจอพวกแบบตัวหอกแทงแรงๆหรือว่าโดนระเบิดเข้าเยอะๆเนี่ยแหกนะ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อืม คือดูแล้วไม่ได้ไม่ได้สำคัญอะไร แล้วก็ค่าพลังก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เด็บก็น้อย นะ เอ ที เค ก็ไม่สูง แล้วก็ไม่ได้มี skill ที่จะเพิ่มจำนวนการแทงได้คือคงไม่ได้ใช้หรอกสามดาวตัวเนี้ย นะครับเทียบกันแล้ว ตัว ซูซาคุสามดาวที่เพิ่มจำนวนการแทงได้หรือว่าโทโดที่ถึกๆนะครับหรือแคเรนสี่ดาวที่มี skill อมตะช่วงหนึ่งหรือเซนบะที่เป็นเด้งเลือดเองเรื่อยๆได้เนี่ย ยังดูดีกว่าเยอะเลยตัวนี้คงไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ เว้นแต่อาจจะไปเล่นของบิทเนียป่ะ เออ บิทเนียไม่ค่อยมีแทงใช่ไหม เออเออถ้าไปเล่นแบบ โอ้ แต่มันก็ไม่ค่อยมี challenge แบบนั้นแล้วหรือเปล่า นะครับ ผมไม่แน่ใจมันจะมีอีกเปล่านะ เนี่ยจริงๆ อันนี้มันควรจะต้องมาก่อน ก่อนในพวก challenge ที่เป็นแบ่งทีมนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อไปเรามาดูที่ตัว เจเรเมียสามดาวนะครับ ที่เป็นตัวแจกกิจกรรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสาย trig อย่างนั้นเหรอ สาย trig นี่คือไอ้ที่เป็นรูปดาวใช่ไหม เดี๋ยวขอดู ปกกิจกรรมสิ มีบอกเราไหม ไม่มีบอกเลย <laughs> นั่นแหละ น่าจะเป็นตัวสาย รูปดาวนะ เดี๋ยวขอ open ดูหน่อยว่า สาย trig คือตัวไหน อ๋อ trig เป็น king เป็น king โอเค อ่ะ ตัวนี้จะเป็น king นะครับ king สามดาว ของบริทาเนียนะครับ ก็จะเป็นตัวฟรีที่ได้จากกิจกรรมนะครับ ค่าพลังมีค่ายิงถึงหกร้อยเลยนะ ถือว่ายิงใช้ได้นะครับ ตัวนี้ มี skill อะไรบ้าง เอช พี Absorption Attack นะครับ แล้วก็ Reduction of the Cost Special Affiliate Last นะครับ skill แรกนะครับ เมื่อวางลงมาแล้วเนี่ย สามารถโจมตีศัตรูสามตัว ด้วยพลังโจมตีคูณด้วย สามจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ จะทำการฟื้นเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ตรงนี้เขาน่าจะแปลผิด ดูจาก สามสิบห้า อะไร in rate แล้วนี่ น่าจะแปลกๆ <laughs> นี่ไง ฟื้นเลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสามตัวที่อยู่ในระยะของฝั่งเรา เออ นะ วิกิก็ไม่ได้ว่าจะแปลถูกซะทีเดียวนะ อ่ะ แล้วก็ในส่วน skill ที่สองนะครับ ก็จะช่วยลด ตัว spawn cost รู้สึกว่าจะเป็นลด cost ของพวกตัวฮาโลวีนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ไม่แน่ใจ แต่น่าจะใช่นะ เพราะว่าส่วนมากตัวกิจกรรมมันจะมีตัวที่ลด cost ของมันอยู่นะครับ อืม เหมือนตอนชุดว่ายน้ำอ่ะ ที่จะมี ตัวแคเรนว่ายน้ำใช่ไหมลด cost ของตัวว่ายน้ำได้อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะลด cost ของฮาโลวีน นะครับ ส่วนด่านฮาโลวีนนะครับ กิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวไปดูซิว่าคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นของแรกเนาะ จะมี event mission ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง มีพวก อ่า generic core นะครับ แล้วก็ ตัว rocket สี่ดาว ที่เอาไว้อัพตัวสี่ดาวได้นะครับ ของรางวัลอื่นๆนะครับอ่ะก็ตามนี้เลย ตรงนี้จะมีล็อกเก็ตสี่ดาวสามอัน ถ้าเกิดเคลียร์ได้ทั้งหมดก็จะได้ Generic Core นะครับ มีเพชร หนึ่งพัน นะครับ โอ้ ตรงนี้มี Core Luminous อีกนะเนี่ย เพียบเลยนะครับ ถ้าจบถึงด่าน hard เจ็ดได้นะ แต่มันน่าจะมี extra ด้วยป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน หรือมีแค่แค่ hard เอ่ย ที่เหลือก็จะเป็นของแลกหมดเลยนะ ไม่มีไอ้เนี่ย ตัวกาชาให้นะครับ ไม่มีไม่มี เป็นตัวอัปเกรด Nightmare Frame นะครับ แล้วก็ตัวพวกอัปเกรด Pilot นั่นแหละนะครับ อืม ก็จะมีของที่น่าแลกสุดก็คือตัวเจเรเมียสามดาวนะครับ แล้วก็ Nightmare Frame Reinforced Ore นะครับ ก็ตัวหินที่ใช้อัปเกรดนั่นแหละนะครับ ลักษณะด่านของกิจกรรม Halloween นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์แบบ Expedition นะ มีด่านธรรมดา ด่าน hard แล้วก็มี extra เออ มันต้องมี extra ดิ นะ ไม่งั้นมันจะไปมันอะไร <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ แต่ขอดูด่าน hard hard มีถึงเจ็ดด่านนะครับ มีบอกพลังบ้างไหมเนี่ยว่าเท่าไหร่ จริงๆมันบอกวิธีการผ่านหมดแล้วนะเนี่ย นะ แต่ว่าก็ต้องใช้ตัวตามที่เขาบอกอะไรแบบนี้นะ อย่างนี้มันก็ไม่มัน เราต้องจัดเอง มันถึงจะฟิน โอ้มีหุ่นตั๊กแตนลงไปด้วยเหรอ <laughs> แล้วคนไม่มีตั๊กแตนทำไงเนี่ย อ่ะ ด่าน extra นะครับ จะมีถึงสิบด่านด้วยกัน ก็จะเป็นในรูปแบบของ Expedition เนอะ โอ้ จริงๆแล้วตัวธรรมดาก็ผ่านได้หมดนะเนี่ย ถ้าเท่าที่ดูนะครับ แต่ว่าการเอาเวกกับการอัปเกรดเนี่ย เก้าเลยนะ มีหลายตัวที่ขึ้นเก้านะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยลองดูนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่ นะ ยิ่งถ้าเกิดใครที่มีตัวละครของกิจกรรมเนี่ย น่าจะผ่านได้ง่ายขึ้นด้วยหรือเปล่า มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวจากกิจกรรมพวกนี้นะ เล่นได้ดีขึ้นนะครับ ในช่วงกิจกรรม อาจจะเป็น drop ของเพิ่มขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ